สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการ ขอเงินคืนค่าไฟนะครับ อันนี้เป็นการไฟฟ้านครหลวงนะครับ แล้วก็ไปที่ Google ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าลงทะเบียนขอคืนค่าไฟฟ้า นครหลวงนะครับผมพิมพ์แล้วผมก็ได้นะครับ เลือกอันแรกเลยครับMEA นี่แหละครับ แนะนำขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อตรวจสอบและขอคืนเงินกดอันแรกได้เลยนะครับ กดอันแรกก็จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ มันก็จะมีขั้นตอนง่ายๆทำออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 25 ไม่มีกำหนดการลงทะเบียนนะครับ สามารถลงทะเบียนได้ ในหน้าเว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ก็จะมีลงทะเบียนเพื่อขอเงินหลักประกันนะครับ ใครที่ รู้ขั้นตอนแล้วก็ลงทะเบียนได้ครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ก็ไปดูขั้นตอนการลงทะเบียนเดี๋ยวผมจะ สอนวิธีการลงทะเบียนนะครับ เนี่ยครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนง่ายๆนะครับ แยกเป็นบุคคลธรรมดานะครับ ก็ระบุหมายเลขบัตรประชาชนไปเลยก็คือ เข้ามาที่แอปพลิเคชันแล้วนะครับ แล้วก็เลือกเป็นบุคคลธรรมดา แล้วก็ตรวจสอบใส่บัตรประชาชนก่อนนะครับ 13 หลัก แล้วก็ยินยอมข้อมูลให้ตรวจสอบข้อมูล แล้วก็กรอกข้อมูลการติดต่อของเรานะครับ แล้วก็เลือกช่องทางการรับเงินว่าเราจะรับเงินช่องทางไหน โดยแนะนำให้เป็นพร้อมเพย์นะครับ ว่าเงินจะเข้าผ่านพร้อมเพย์ได้เร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยครับ ขั้นตอนไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ส่วนบุคคลธรรมดาในกรณีที่ลงทะเบียนแล้ว ไม่พบเลขบัตรประชาชนในระบบเนี่ย หลายเคสเจอแบบนี้นะครับ ลงไปแล้วไม่เจอหมายเลขบัตรประชาชน ก็ให้ระบุหมายเลขบัญชีแสดงสัญญาได้เลยนะครับ ดูได้จากบิลค่าไฟนะครับ ก็เลือกปกติครับ บุคคลธรรมดา แล้วก็ใส่บัตรประชาชน 13 หลัก เสร็จแล้วก็ยินยอมเงื่อนไขการคืนเงินประกันก่อนนะครับ ก็ใส่ข้อมูลเลขที่แสดงสัญญา 9 หลัก ดูได้จากบิลค่าไฟครับ ก็จะสำเร็จนะครับ ทีนี้ เราก็ระบุเลย นะครับ ช่องทางการติดต่อเรา แล้วก็เลือกการรับเงินเหมือนเดิม แล้วก็กด ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ให้เรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งครับ เป็นบุคคลธรรมดาจริง แต่ไม่พบบัตรประชาชนและก็ไม่ทราบ เลขบัญชีและแสดงสัญญาก็คือ ไม่ลงทะเบียนไปแล้วบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง แล้วก็เลขสัญญาในบิลค่าไฟไม่รู้ ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ ลงผ่านบุคคลธรรมดา แล้วก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชน ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ยินยอมรับเงื่อนไขการ คืนเงินหลักประกัน ทีนี้กรอกข้อมูลบุคคลธรรมดา ก็กรอกชื่อที่อยู่ ชื่อนามสกุลนะครับ ก็กรอกไปเลยครับ แล้วก็กรอกขั้นตอนการติดต่อ แล้วก็เลือกช่องทางการติดต่อนะครับ ย้ำว่าแนะนำให้เป็นพร้อมเพย์นะครับ จะได้เงินเร็วขึ้น แล้วก็กดลงทะเบียนใช้สิทธิ์ให้เรียบร้อยก็จะได้นะครับ ทีนี้ อันนี้ของบุคคลธรรมดานะครับ ทีนี้มาดูที่นิติบุคคลบ้าง นิติบุคคลนะครับ ก็ไม่ยากครับ ก็มีขั้นตอนไม่กี่ขั้นตอนเหมือนกัน แล้วก็เลือกนิติบุคคลนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลของนิติบุคคล กรอกช่องทางการติดต่อ แล้วก็กรอกช่องทางการรับเงินนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ให้เรียบร้อย ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราลงทะเบียนเสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็มาตรวจสอบเรื่อง ตรวจสอบนะครับ เราก็ตรวจสอบเรื่องว่าเรื่องมันไปถึงไหนแล้วใช่ไหมครับ กดคำว่าตรวจสอบเรื่องปั๊บ แล้วก็กรอกข้อมูลการรับเรื่องเป็นเลข 10 หลัก กรอกข้อมูลรหัสบัตรประชาชน รหัสบัตรผู้เสียภาษีนะครับ ใช้ในการค้นหาข้อมูลนะครับ กรอกอะไรก็ได้ เราก็ค้นหาข้อมูลก็จะเจอ ตรวจสอบข้อมูลที่ได้ลงทะเบียนไว้ก็จะได้นะครับ ทีนี้ การตรวจสอบว่าเลขที่สัญญามันอยู่ตรงไหน เลขที่สัญญามันอยู่ในบิลค่าไฟนะครับ ลองเอาบิลค่าไฟดู มันจะมีเลขที่สัญญาอยู่นะครับ เลขประมาณ 9 ตัว นะครับ อยู่ในมุมเลยครับ จะแสดง สัญลักษณ์ ตัวเลขสัญญาอยู่นะครับ ก็ดูได้นะครับ วิธีการง่ายๆครับ อันนี้คือวิธีการตรวจสอบ แล้วก็วิธีการลงทะเบียนของการไฟฟ้านครหลวงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ดูได้ ลงง่ายๆครับ ออนไลน์ 24 ชั่วโมงเลย ใครที่สนใจก็ไปขอเงินคืนได้ มันเป็นสิทธิ์ของเราไปขอได้นะครับ ขอไม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ไม่มีกำหนดนะครับ เราไปลงทะเบียนแล้วก็เราขอเงินคืนได้เลยนะครับสำหรับใคร ที่ คิดว่าอยากไปลงก็แนะนำให้ไปลงนะครับ ไปลงได้เลยนะครับ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ผมทำขั้นตอนการลงทะเบียนของการไฟฟ้านครหลวงครับ อีกคลิปหนึ่งผมจะทำขั้นตอนการลงทะเบียนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ